สวัสดีค่ะ วันนี้ บอสแอบตื่นสาย <laughs> ก็ <laughs> นะคะ แต่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วแต่ยัง ไม่ได้ล้างหน้า เพราะว่าวันนี้จะให้มาดูว่าหลังจากที่บอสอาบน้ำเสร็จแล้วบอสจะทำอะไรกับหน้าตัวเองในการดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะกำลังจะล้างหน้าค่ะทุกคน ก็คือล้างหน้าด้วยสบู่นะ ในตอนเช้านะคะ มาเดี๋ยววันนี้มาดูไลฟ์สไตล์ของบอสกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง นะคะ ในตอนเช้าๆจริงๆจะทำคลิปตั้งแต่เช้าแล้วเกรงใจค่ะ เพราะว่า ตอนเช้าๆจะเป็นเวลาที่บอสเรียนมากกว่านะคะ จริงๆก็ตื่นเช้าแล้วแหละ แต่ว่าจะครั้นจะลุกออกก็ไม่ใช่เป็นคนลุกออกจากที่นอนเลย <laughs> นะคะ ชีวิตก็สบายแบบนี้แหละ นะคะ อันนี้ก็คืออ่ะล้างหน้านะคะ ล้างหน้า เนี่ยค่ะ ในทุกวันเช้าเย็นนะคะ จริงๆตอนเย็นจะใช้สครับด้วย แต่ว่าวันนี้ใช้ตอนเช้าแล้วกันนะคะ คือแบบ ลูบไปแล้วหน้าแบบโอ้โหเนียนมากอะคือเมื่อก่อนนะลูบหน้าปุ๊บมันจะสะดุดสิวเซียนสะดุดนู่นสะดุดนี่ ตอนนี้คือแบบโอ้ยคุณขา ว่างๆมาบ้านบอสเดี๋ยวบอสให้ลูบหน้า <laughs> บ้าแล้วนะคะ มาบ้านฉันจะให้ลูบหน้าค่ะนะว่าหน้ามันเนียนแค่ไหน แล้วบอกเลยว่า ถ้าคนที่แบบไม่เคยหน้าเนียนนะบอสขนาดบอสเมื่อก่อนบอสใช้ ครีมต่างๆเยอะนะขายด้วยนะ คือมันก็หน้าใสภายใน3 วัน 7 วัน แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนี้นะ คือตอนนี้คือแบบหน้าสดหน้าใสมาก จริงๆบอสจะขัดหน้านานกว่านี้นิดนึง แต่ด้วยความที่แบบบอสทำวิดีโอก็เลยไม่ได้นานนะ แต่ล้างหน้าเนี่ย บอสจะเป็นคนไม่ล้างหน้ารอบเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงขอ เป็นคนไม่ล้างหน้ารอบเดียวค่ะ ก็จะล้างรอบที่2ด้วยนะคะ ล้างรอบ2อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเพื่อสิ่งสกปรกบนใบหน้ามันออกได้หมดจดนะคะ ยิ่งถ้าเป็นตอนที่เราได้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยสัมผัสนะคะ หน้ามันจะมีฝุ่นเยอะนะคะ ใช้สบู่อะโลเวล่าตลอดไม่เคยใช้อย่างอื่นเลย คือบอสเป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเองแบบ 100% มากๆค่ะ ตอนนี้ภูมิใจกับผลิตภัณฑ์ตัวเองมาก บอกตรง คือ เราไม่เหมือนคนอื่นอะคือไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลย100%นะคะกล้าพูดเลยว่า100%คือมาเนี่ยห้องน้ำก็จะเจอแต่ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง จะไม่เจอผลิตภัณฑ์คนอื่นมาวางซ้อนกันแน่นอน เนี่ยล้างหน้าอู้อยากจะให้มาลูบหน้าบอสมากนะคะ คือแบบ หน้าใสอะหน้าใสมากเลย วันก่อนก็ใช้กล้องตัวเดียวกันแต่หน้าไม่ใสมันเป็นที่โทรศัพท์บอส แต่แบบส่องกระจกแล้วแบบหลงรักหน้าตัวเอง แล้วถ้าเกิดหน้าเราดีเราก็บอกรักตัวเองง่ายไหม <laughs> เอออันนี้ก็มีผลนะ จะบอกรักตัวเองแต่หน้าไม่ดีอ่ะนึกออกว่า <laughs> หน้าไม่ดีมันก็ขัดใจว่าเสียงน้อยๆมันก็จะขึ้นอยู่ที่หัว จะรักตัวเองยังไม่หลงรักหน้าตัวเอง <laughs> นะคะโอ้บอสเริ่มเอาผลิตภัณฑ์ขึ้น เดี๋ยวขอเอาผลิตภัณฑ์ขึ้นแป๊บนึงโอเค เอาผลิตภัณฑ์ขึ้นหน่อย รีบไลฟ์นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้ดูไลฟ์สไตล์ว่าทำอะไรบ้าง ไม่อายนะคะ ไม่อายไลฟ์สไตล์ตัวเอง <laughs> อ่ะ หน้าหนึ่ง ล้างแล้วนะคะ นี่ก็คือการใช้ชีวิตของบอสง่ายๆ ชิวๆนะคะ ล้างหน้าหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ลงด้วยเซรั่ม บอสเป็นคนที่ตั้งแต่หน้าใสนะ เหมือนถูกหวยอะค่ะแทบไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ละวันอะนะคะนี่ ก็ลงเซรั่มเลยค่ะ เซรั่มที่ใช้ก็คือเซรั่มขวด แล้วขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ วิถีชีวิต เรียบง่ายไหม <laughs> นะคะ ก็ลงเซรั่มขวดตัวนี้เลยนะคะ นะคะอ้าวสลากอยู่ไหน นะคะ เดี๋ยวน้ำหอมจะมาแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้เฉพาะตัวแทนราคาตัวแทนใช้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าค่อยซื้อนะคะ ลูกค้ามีสะกิดถามอยู่ว่า เอ๊ะแล้วจะไม่ให้ลูกค้าใช้หรอ ให้ใช้ค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> เนี่ยเรื่องมากด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนใช้น้ำหอมมีสี่กลิ่นนะคะอ่ะแค่นี้ค่ะ นี่คือบอสเสร็จแล้วนะ เอาจริงๆ เสร็จแล้ว แล้วก็ลิปสติกนะคะ รอปรับปรุงสูตรอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า อย่างที่บอกอะเราทำทุกอย่างให้มันเป็น the best อะค่ะ ดีที่สุด เพราะฉะนั้นช้านิดช้าหน่อยเนาะ คุณเห็นไหมพอหน้าใสเนี่ยได้ใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะ เป็นไง ทีนี้ก็สวยแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย คือบอสเสร็จแล้วนะคะ คือบอสเสร็จแล้ว เดี๋ยวป่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะคะ ปิดไฟปิดแอร์ เดี๋ยวให้ดูว่าบอสทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ นะคะ ไม่อยากโชว์ที่นอนเลย <laughs> แอบโชว์ที่นอนหน่อย <laughs> นะคะ ไม่รกไม่รกแน่นอน แต่ก็นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนที่นอน เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ อันนี้ของฟรีนะ ของแถม ของฟรีที่ได้มากับบ้าน เดี๋ยวบอสจะเอาไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวจะซื้อใหม่ แล้วเอาตัวนี้โยกไปอีกห้องหนึ่ง ก็เลยอีกห้องหนึ่งยังไม่ซื้อเตียงนะคะ เพราะว่าจะถอยใหม่อยู่ บ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะทุกคน อ่ะ ปิดไฟ ไม่ลืมอะไรแล้วอ้อลืมสายชาร์จนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันค่ะทุกคน เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วก็อันดับแรกบอสก็ก่อนจะลงไปนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึง เพราะว่าบอสจะต้องขึ้นบันไดตอนเช้าสองรอบขึ้นลงอะนะ ขึ้นลงสองรอบ ขอเอาของมาวางก่อน อ่ะ ทีนี้นะคะ บอสก็ขึ้นบันไดอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน <laughs> และที่สำคัญนี่บอสมีตัวนี้ เดี๋ยวบอสจะให้ดู ก็คือตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลา นี่สุดเลย1 ชั่วโมง ก็จะวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมาปิดเสียงตัวนี้นะคะ ก็คือขึ้นลงบันไดทุกๆ1 ชั่วโมง เป็นการบริหารออกกำลังกายค่ะ ใครไม่มีวิธีในการออกกำลังกายแบบว่าคนขี้เกียจนะ ก็ฝึกไปพร้อมกับบอสได้นะคะอ่ะทีนี้บอสจะทำอะไรต่อ เปิดบ้านค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสเปิดบ้านยังไง มันจะเด้งไหมเดี๋ยวกลัวมันเด้งนะคะมืดหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้เปิด อันนี้คือการเปิดบ้านนะคะ เปิดบ้านเสร็จเรียบร้อย พอเปิดบ้านเสร็จ ก็ไปต้มน้ำร้อนค่ะทุกคน ไปต้มน้ำร้อนนะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตของบอสนะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปซิทอัพ โอ้ยน้ำหอมอยู่ข้างล่าง นี่นะคะ น้ำหอมที่กำลังจะมา ทำไมฉีดเยอะจังนะ <laughs> มันหอมอะ บอสเป็นคนที่แบบฉีดน้ำหอมเยอะจริงๆเมื่อก่อนใช้นิดเดียวนะ แต่นี่อยู่คนเดียวไงไม่มีใครฉุนแล้ว <laughs> ก็ฉีดเต็มที่เลยเป็นคนชอบให้บ้านหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตนะคะ สไตล์บอสการใช้ชีวิตนะ ก็เหมือนอย่างที่เห็นค่ะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยลงมา แล้วก็ เปิดบ้าน เหมือนเปิดร้านอะนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง โอเค ให้มันตรงๆหรือยัง นะคะ เสร็จปุ๊บยังไม่เสร็จค่ะ ก็กิจกรรมตอนเช้านะคะ จริงๆก่อนจะไลฟ์นะคะ ก็จะต้มน้ำร้อนแล้วก็ ชงกาแฟ กาแฟเนี่ยบอสไม่ได้กินเพื่อให้ตัวเอง fresh อย่างเดียว แต่ว่ากาแฟเป็นกินเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นบอสไม่ได้ติดคาเฟอีน คือทานก็ได้ไม่ทานก็ได้ ถ้าไม่ทานก็ไม่ง่วงนะคะ แต่ที่ทานกาแฟเพราะว่า เพื่อสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ทานกาแฟกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ปวดนะคะ ร่างกายแข็งแรงพร้อมออกกำลังกายมากๆ น้ำร้อนของเราสุกแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ต้มน้ำร้อนสุกแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีของอะไรนะ น้ำร้อนอัตโนมัติมา เป็นตัวกรองน้ำแล้วก็ทำความร้อนด้วย นะคะ มันไม่มาให้แบบนี้ โอเค นี่ ชงฉีกชงเทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ นี่เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ แบบ <sighs> ได้กินกาแฟรู้สึกสดชื่น <laughs> คือจริงๆการที่มีกาแฟหอมๆในการชงนะ บอสจะยังไม่ดื่ม บอสจะดมแล้วแบบเขาเรียกอะไรอะมันผ่อนคลายมัน relax นะคะ มันรู้สึกดี fresh มากๆเลย การใช้ชีวิตของบอสก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ลืมเปิดประตูหน้าต่าง บอสจะเปิดประตู2ประตูเลยนะคะ ตอนเช้าจะรับอากาศตอนเช้าเลย คือที่นี่ต้องบอกว่าอากาศบริสุทธิ์มากนะคะทุกคน เปิดแล้วเรียบร้อย อากาศ จะบอกว่าผอมลงเยอะเหมือนกันนะ เพราะมีคนทักอะตอนแรกบอสก็ไม่ได้คิดว่าทักใช่ไหมเพื่อนแบบเฮ้ยมึง เปิดกล้องหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเพื่อนบอก เออผอมลงเยอะอยู่นะ ทั้งๆที่บอสก็ทานเหมือนเดิม แต่ว่าบอสเปลี่ยนพฤติกรรมจากการทานกาแฟแค่1ครั้งมาเป็น2ครั้งก็คือเช้ากับเที่ยงนะคะ ตอนเย็นบอสจะไม่ทานหลังบ่ายสองไปแล้วจะไม่ทานกาแฟ เพราะว่ามันจะทำให้เรานอนหลับเนี่ยถึงแม้เราจะทานกาแฟแล้วหลับเนี่ยแต่สมองอะคาเฟอีนจะทำให้เรายังไม่หลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าทานกาแฟก็ต้องทานให้สุขภาพดีด้วยนะ ไม่ใช่ทานแบบว่าไปรบกวนการนอนหรือว่าทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงเหมือนกันจริงๆเนี่ยบอสได้ไปศึกษาตัวการหลับนอนเมื่อก่อนเนี้ยบอสทำงานทำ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 จนนอนวันละ2ชั่วโมงร่างกายเปียเลียมากร่างกายแบบไอเดียไม่ค่อยผุดเลยค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าจริงๆคนเรานะมันต้องนอนได้ตั้ง6ชั่วโมง7ชั่วโมงแล้วคุณคิดดิมีเสียงนกด้วยนะ คือแบบบอส in love ที่นี่มากจริงๆ คือมีความสุขในการอยู่ใช้ชีวิตมากเลยอ่ะทุกคน มัน in love อ่ะ มัน in love อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือ in love มากนะคะมีคนสวัสดีใน TikTok มาแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok เนาะ เดี๋ยวค่อยไปไลฟ์ใน TikTok อีกทีหนึ่งนะ นี่ก็คือไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันที่บอสใช้ชีวิตนะคะ แบบตื่นมา โอ้โหแบบ เนี่ย จริงๆถ้าบอสไม่ได้ไลฟ์สดนะบอสก็จะอยู่ในหมวดแบบ เปิดคลื่นด้วยมองตรงเปิดคลื่นด้วยนะคะเปิดคลื่นฟังแล้วก็แบบ เหมือนมันมีอะไรที่ต้องคิด something wrong เยอะอะแล้วแบบเมื่อก่อนอาจจะเป็นการโปรแกรม สิ่งต่างๆที่มันวุ่นเวอร์นิดนึงนะแต่ทุกวันนี้คือแบบมันมีแต่คำว่าเอ๊ะ จะมีใครเป็นเจ้าของแบรนด์นะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> นะมันจะแบบว่า คือ บอสจะบอกให้นะ ตอนที่บอสเริ่มเป็นเจ้าของแบรนด์ใหม่ๆอ่ะเหนื่อยนะ คือบอสเข้าใจใน feeling ของคนทั่วๆไปนะแบบเฮ้เราจะเป็นได้เหรอวะ เราจะเป็นเจ้าของได้จริงๆเหรอวะ มันจะมี feel นี้ถึกออกไหมเพราะว่าอ่ะอย่างพวกคุณทำยอดกันแค่500,000อะแต่สำหรับบอสตอนนั้นคือมีทุนอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีความฉลาดด้วยอะคือมันมากกว่าทุนที่พวกคุณทำอะคืออย่างพวกคุณทำทุนเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์คุณก็ทำได้แล้วอะนึกออกไหมแต่ตอนนั้นคือบอสต้องมีเงินประมาณล้านอะคือประเมินจากโรงงานว่าต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้นเท่านี้คือต้องทั้งหาโรงงานต้องทั้งแบบทุกอย่างเลยอะคุณคิดดูดิแล้ววันนั้นอะความฝันมันลิบหลี่มากเลยนะ มันเหมือนกับแบบเฮ้ยเราจะมีความพร้อมไหมวะ เราจะไม่พร้อมหรือเปล่าวะเราจะคือมันมีคำพูดเยอะมากแต่คุณรู้ไหมสิ่งเดียวที่บอสเอาชนะมันได้เลยอะต้องใช้คำว่าเอาชนะมันได้คืออะไรรู้ป่ะ คือความที่แบบดื้อดึงว่าอ่ะ ถ้าฉันไม่ทำธุรกิจตัวเองนี่ฉันจะไปทำอะไร คือต้องบอกว่าตอนนั้นหมดหนทางนะ มันก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับคนที่ไม่มีหนทางอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีหนทางเยอะๆอะเราก็จะยิ่งมีความลังเลเยอะขึ้น อันนี้บอสก็เข้าใจอีกว่าทำไมคนที่จะทำธุรกิจแบบลังเลแล้วลังเลจัง คือแบบ หนทางเขายังมีให้เลือกอะมันไม่เหมือนเราเรานี่คือตอนนั้นมันมีหนทางอยู่แค่ 2-3 อย่างว่ามันจะไปเป็นลูกน้องต่อหรือว่ามันจะไปเป็นแบบคือไม่ได้ครองสถานะว่าเป็นลูกน้องอยู่แล้วแบบมาเปิดธุรกิจตัวเองอะนึกออกไหมถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็คงจะยังทำอะไรไม่สุดโต่งแล้วก็คงจะไม่เรียนสุดโต่งบอสก็เลยคิดว่าคนที่หมด limit ในตอนแรกหรือว่าเขาเรียกว่าหมดหนทางในครั้งแรกอะ นั่นแหละเป็นจุดประกายที่จะทำให้คนเนี่ยตั้งการ์ดให้กับตัวเองว่า กูจะทำแล้วกูจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมะมันมีแรงขับเคลื่อนกับแรง power ที่สูงกว่า อันนี้ คือสิ่งจริงๆบอสถึงได้แบบเมื่อก่อนบอสก็จะสอนคนนะแบบว่า คุณปิดประตูหลังบ้านตายเลย คือไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองมีแผนสำรอง มีอะไรสำรอง คือปิดประตูหลังบ้านตายแล้วลุยอย่างเดียวเลย คือคิดซะว่าถ้าไม่ได้ทำงานนี้ไม่รอด คือชีวิตต้องตายแน่ๆ ต้องเอาให้รอด ถ้าคุณปิดประตูตายอย่างนี้ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยอยากสอนในแบบนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับแบบบังคับเขาเกินไป แต่จริง ๆ แล้วมันคือเป็นแบบนี้จริงๆ คน 1%ทุกคนคือเขาต้องปิดประตูตายหลังบ้าน เพราะแล้วรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันคือทางเดียวที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสู่ความสำเร็จหรือสู่ความฝัน แต่ว่าอย่างพวกเราเนี่ยก็จะคิดว่าที่ต้องทำเพราะว่าอยากได้งานเสริมเงินเสริม พอใช้คำว่างานเสริมเงินเสริมปุ๊บมันไม่มีคำว่าปิดประตูตายหลังบ้านไง แต่ถ้าคนที่ทำแบบตามฝันจะไม่ใช้คำว่างานเสริมเงินเสริม แต่จะพูดคำว่านี่คือผลสำเร็จที่ฉันต้องทำให้ได้ นี่คือความสำเร็จที่ฉันต้องทำต้องฝักใฝ่ให้ได้ คือทำให้ได้อะจะยังไงก็ตามต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนนะคะ ที่ปิดประตูตายจะประสบความสำเร็จมากกว่า อย่างตอนเนี้ยถ้าในแบรนด์เนี่ยบอสก็กล้ายกตัวอย่างได้เลยว่า อย่างน้องพีมกับพี่บุญเพ็งเนี่ย 100% ปิดประตูตายหลังบ้านหนึ่งไม่เขาจะไม่สนใจไม่วอกแวกไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากสิ่งที่เขามุ่งมั่นแล้วใฝ่ฝันนะคะ แต่ถ้าเกิด บรรดาบอสที่ยังไม่มั่นใจนะคะบอกได้เลยใช้ กลยุทธ์ปิดประตูตายหลังบ้านนะคะปิดประตูตายหลังบ้านก็คืออย่าเปิดโอกาสตัวเองให้ไปทำอย่างอื่นนะคะตอนนี้ก็จะมีพี่บุญเพพี่อะไรนะพี่แพงคำบอสเดชบอสวลีวันนะ3คนที่กำลังจะเป็นตัวตึงนะคะในการขึ้นมานะคะ <coughs> อย่างที่บอสบอกว่า บอสดูตลอดนะคะเพราะว่าคนในทั่วไปยังมีประตูซ้ายขวานะคะการทำแบรนด์หลายๆตัวก็การเปิดประตูซ้ายขวาจริงๆบอสเคารพนะการที่เขาทำหลายๆแบรนด์บอสก็ถือว่าขอบคุณที่เอาแบรนด์เราไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องปิดประตูตายตัวเองค่ะอันนี้คือทริคของคนสำเร็จจริงๆคือคุณต้องเจาะจงไปเลยแล้วคุณจะได้ตำแหน่งสูงสุดในแบรนด์นั้นๆนะคะแต่สำหรับแบรนด์ของบอสก็คือไม่มีตำแหน่งสูงสุดเป็นตำแหน่งเท่าเทียมกันก็คือตำแหน่งเจ้าของธุรกิจนั่นเองเมื่อวานฝรั่งก็งงนะฝรั่งถามเอ้ยมันอะไรหรอเฮ้ยทำไม เธอกำลังทำอะไรมันใช่ช้อปปิ้งออนไลน์เหรอเอาจริงๆถึงขนาดนัดหมายนะบอกว่า เราต้องคุยเรื่องงานหน่อยแล้ว <laughs> คือโปรเจกต์บอสภูมิใจนะคะที่มีโอกาสได้เผยแพร่โปรเจกต์ให้กับต่างชาติแล้วก็รู้สึกว่า คือเข้าใจไหมบอสไม่ชอบเวลาที่คนแบบอธิบายแล้วคนบอกว่าอ๋อฉันรู้ละฉันเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือเข้าใจละบอสชอบเวลาที่คนบอกว่า อะไรอ่ะมันคืออะไร ดูดิหน้าเหมือนคนทารองพื้นเลย แล้วหน้ากับคอไม่ลอยด้วยนะสังเกตเนี่ยหน้ากับคอไม่ลอยด้วยนะเพราะว่าบอสลูบหน้าเสร็จบอสก็ลูบคอลงมานะคะกับเซรั่ม เชื่อป่ะ บอสใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยตกเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่รู้ไหม บอสยังไม่รู้เลย <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็คือมีคนร่วมใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ แต่เดือนนี้นะคะบอสจะวัดให้ทุกคนดูว่าบอสใช้สบู่ไปกี่ก้อนอะเริ่มต้นมาเนาะบอสมาอยู่ตั้งแต่วันที่24นะคะเดี๋ยวบอสจะตัดวิกวันที่24ว่าเซรั่มใช้กี่ขวดแล้วก็จริงๆบอสเปิดเซรั่มไป2ขวดเนาะก็เดี๋ยวดูว่า2เดือนก็ได้หรือว่าจนกว่าเซรั่มจะหมดก็ได้ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่สำหรับคนที่ใช้แบบไม่อั้นนะแบบมือเติบนิดนึงด้วยเพราะว่าเซรั่มชาวบ้านเขากดแค่จึ้งเดียวแล้วเขาก็ทาทั่วหน้าแต่บอสเนี่ยกด2หยดเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมปืบปืบแล้วก็ลูบไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ลามไปถึงจุกแลเรียบร้อย <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวว่าจะให้ดูว่าวันเดือนหนึ่งว่าใช้เท่าไหร่มีสครับด้วยสครับเนี่ยขัดตัวก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งแต่บางทีก็เกือบทุกวันก็มีนะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ <laughs> นะคะเพราะตอนนี้ผิวมันเริ่มเนียนแล้วไงบอสก็เลยแบบอยากดูแลผิวพรรณอยากดูแล body อยากดูแลทุกอย่างในร่างกายอยากจะแบบเป็นผู้หญิงที่ fresh แล้วก็ดูสุขภาพดีไม่ได้คือเราอาจจะไม่ได้ดูสวยมากแต่เราขอเป็นผู้หญิงที่สุขภาพดีเพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงสุขภาพดีมีเสน่ห์กว่าผู้หญิงสวยอีกเพราะผู้หญิงสวยสวยโทรมสวยสวยซีดสวยสวยแบบไม่แลดูไม่มีสุขภาพก็ไม่มีประโยชน์นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราสุขภาพดีเราดูมีออร่าในแบบฉบับของเรานะคะแล้วก็มีราศีจับด้วย <laughs> รับรองค่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แน่นอนนะคะ เฮ้ยอร่อย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นบอสก็ฝากไว้ด้วยนะกับการปิดประตูตายเป็นสิ่งสำคัญนะคะโอเคเดี๋ยวบอสจะไปทำคลิปต่อใน TikTok นะคะเพื่อให้ คนเข้ามาเรียนรู้กับบอสด้วยเช่นกันนะคะนี่ก็คือเป็นทริคพิเศษนะคะในการที่จะมาให้ดูไลฟ์สไตล์นะคะว่าบอสทำอะไรบ้างตอนเช้านะคะกว่าจะได้ขนาดนี้ <laughs> นะจริงๆใช้ชีวิตเห็นไหม ล้างหน้า แล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยไม่ได้นานเลยนะคะจริงๆตอนนี้จึงมีซิทอัพอีกเดี๋ยวก็ต้องแอบไปซิทอัพการที่จะถ่ายกล้องซิทอัพก็เกรงใจ <laughs> นะคะ โอเคค่ะแล้วจะเจอกันจ้าทุกคน